โอเค สวัสดีครับ Jurassic World อีกเคย วันนี้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ มีแพ็คเงินเขียว เมื่อกี้ผมหลุดไปแล้วสองรอบ แล้วเมื่อกี้ตีเพิ่งตีไป แล้วก็หลุด แล้วผมเพิ่งได้เออ ลืมทำคลิปปะเนี่ย ผมก็เลยออกมาทำคลิปนะครับ ไอตัวนี้จะ ไอตัวนี้เอาไว้ทำออสตาโฟนะครับ ผมน่าจะยังไม่เอาลงไปนะครับ ลงไปแล้วแพ้แน่ ดู damage แตกต่างกัน เมื่อกี้ผมลงไปแล้วแพ้ ผมต้องใช้ไทแรโนทีเล็กแล้ว ไม่ ไทแรโนซอรัสเล็กครับ เออ จะไม่เรียกแบบนั้นเฉยๆ อืม ส่วนไอตัวนี้มันต้องใช้อ่ะ ออสตาโฟนี่ไหว ออสตาโฟ เฮ้ ออสตาโฟครับ เออ เออปะไปแล้ว อย่ากัดกู กูจะงัดมึงก่อนเลยหมาเหี้ย โอ้ยเหี้ยแสบไข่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 อุ้ยโทษครับแสบไข่แสบไข่ แสบแสบไข่ ตกไปดิไอ้หนุ่ม ตายที่แล้วผมประมาทนะครับผมก็ชาร์จเลย ก็เลยไปกลายเป็นโกโก้คันนอนสลบอยู่นั่นแหละ อ๋อ สองตบหนึ่งแปลว่ามันต้องกันผมหนึ่งเชื่อดิ ไม่เชื่อเดี๋ยวตบดูเลย ก็ใช้แต้มเหมือนสี่อ่ะ ไม่ฮะมันกันอะไปนอนก่อนแล้วกันนะ เมื่อกี้ร้องไห้โดนไอ้ฝันดีหมาเชี่ยเนี่ยกัด แล้วพ่อเอามันเข้ามาอีกรอบหนึ่งไม่อยากให้มันมานอนด้วย ตั้งแต่ไม่ไม่ให้มึงอ่ะขึ้นมานอนกับกู อืมไม่เจ็บไม่คัน มันแบ่งสิวขึ้น เมื่อกี้ผม ผมตีสี่ไปแล้วชาร์จหนึ่ง มันตบหนึ่งมาโอเค มันก็เหลือสองแต้มซึ่งผมมีสี่แต้มผมก็ชาร์จสี่ไปเลย <coughs> กระโดดเข้าหาฝันดีอย่างนั้นเลย แล้วกัดตายโอ้ เดี๋ยวลงคลิปไปในเอสโนมันโดนเด้าอ่ะ กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่มันหมันไส้ไปนอนก่อนแล้วมึงอะ เออ โอเคตบหนึ่งมากูก็ตายไปเพื่อนมึงไม่ต้องตบหมดหรอก กูจะเปลี่ยนตัวแล้วตบสี่มึง กูจะเหยียบหยามมึงด้วยการตบมึงสี่